ทำไมสถานีสลับแบตเตอรี่ถึงยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายทั้งๆที่ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆคลิปนี้มีคำตอบครับ โยสวัสดีครับพวกผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวทชนะครับกับงานพิธีเปิดการร่วมมือกันของสถานีสลับแบตเตอรี่นะฮะหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมสถานีสลับแบตเตอรี่เนี่ยทำไมถึงไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายนะครับนั่นก็เพราะว่าเราติดบางเรื่องนะครับจะเห็นว่าวันนี้นะฮะเรามีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลากหลายยี่ห้ออยู่ในท้องตลาดนะครับแต่ละเจ้าก็ใช้แบตคนละชนิดคนละแบบกันทำให้เกิดคำถามว่าทำไมไม่เกิดความร่วมมือกันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดความร่วมมือและสามารถสลับแบตเตอรี่ได้จะทำให้คุณซื้อรถได้ในราคาถูกลงเพราะว่าคุณไม่ต้องซื้อแบตนะฮะเราเช่าแบตเตอรี่เอานะฮะแบบอันนี้เลยนะครับ สำหรับในงานนี้นะเป็นพิธีเปิดโครงการวิจัยและพัฒนาแพลตฟอร์มแพ็คแบตเตอรี่และสถานีสลับแบตนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้ในตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีความต้องการเติบโตจริงๆครับอย่างปีที่แล้วมีคนจดทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าร่วมประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย คันแต่ว่าสิ่งที่มันยังไม่เกิดก็คือแต่ละค่ายเนี่ยใช้แบตเตอรี่หลากรูปแบบคนละมาตรฐานนะก็ไม่ได้เกิดความร่วมมือนะซึ่งในโครงการนี้ต้องบอกว่าเป็นการจับมือรวมกันของหลายปาร์ตี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานมีทางกฟผ.นะเข้ามาร่วมนะครับทางผู้ผลิตแบตเตอรี่และแพ็คแบตเตอรี่นะครับทั้งก็คือทางมหาลัยขอนแก่นบริษัทเบต้านะครับที่ก็ทำตัวแบตเตอรี่สลับแบตนะครับและก็ในภาคของผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอย่าง จี พี เอ็กซ์ ก็เข้ามาร่วมและ iMotor นะครับทำให้เกิดโครงการต้นแบบนะฮะและอย่างแพลตฟอร์ม winnonie เนี่ยก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับนั่นทำให้เกิดการใช้จริงในครั้งนี้นะครับและนี่นะครับมันจะทำให้ตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเติบโตได้อย่างรวดเร็วจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้คุณซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ในราคาถูกลงเพราะว่าแบตเตอรี่คุณไม่ต้องซื้อคุณไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่จะเสื่อมราคาจะแพงดังนั้นเนี่ยถ้าคุณตัดแบตเตอรี่ออกไปเช่าซื้อเอาเนี่ยราคาจะถูกลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนี่คือความน่าสนใจของโครงการนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูนะตัวรถที่เขาทำต้นแบบออกมาซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวของ จี พี เอ็กซ์ ครั้งแรกที่ทำไฟฟ้าด้วยแหมตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวเราไปลองตัวมอเตอร์ไซค์และก็สถานีสลับแบตดูว่าจะไวแค่ไหนไปเลย และด้านหลังผมนะครับก็คือสถานีสลับแบตเตอรี่ต้นแบบนะครับก็คือจะมีเจ้าตัวสถานีสลับแบตพร้อมกับแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเป็นการกำหนดร่วมกันนะครับว่าเอ้ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยต่อไปนี้จะใช้แบตเตอรี่แบบนี้ขนาดนี้นะครับเหมือนกับรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงแรกถ้าใครจำได้นะว่าเอ้ยตกลงจะใช้หัวชาร์จแบบไหน CHAdeMO ดีไหม หรือจะใช้เป็น ซี ซี เอส หนึ่ง ซี ซี เอส สอง จนสุดท้ายสรุปเป็นมาตรฐาน ซึ่งในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้มีมาตรฐานจริงๆจังๆการที่เกิดพิธีเรื่องของแพลตฟอร์ม สถานีสลับแบตเตอรี่อันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นข้อดีมากๆนะเพื่อสร้างให้ตลาดมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยที่รถที่เอามาร่วมนะก็จะมีเจ้าตัว iMotor นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทย แล้วก็มีเจ้าตัว จี พี เอ็กซ์ นะที่แปลงจากตัวน้ำมันเป็นไฟฟ้าอย่างเจ้าตัวโดรนนะครับซึ่งจะเห็นว่าส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับเพราะว่าเวลาเราทำสถานีสลับแบตเตอรี่นะไม่ใช่แค่เปลี่ยนถ่าน แล้วรถก็วิ่งได้นะมันต้องมีเรื่องของซอฟต์แวร์ controller ที่มันจะต้องคุยกับตัวรถ ถ้าเป็นรถนำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างทำได้ยากนะถ้าเป็นกลุ่มรถไฟฟ้าที่เป็นรถใหม่ แต่ถ้าเป็นรถกลุ่มหนึ่งที่ผมต้องบอกว่าน่าจะเกิดได้ง่ายนะก็คือกลุ่มที่เป็นรถดัดแปลงก็คือแปลงมอเตอร์ไซค์น้ำมันเป็นไฟฟ้านะครับกลุ่มนี้นะฮะถ้ามาใช้แบตเตอรี่สลับแบบนี้นะฮะเขาไม่ต้องมาเสียค่าแบตเตอรี่นะครับจะทำให้ต้นทุนในการดัดแปลงเนี่ยถูกลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งนะครับจากปกติเริ่มต้น สามหมื่น จะเหลือแค่ประมาณไม่เกิน หมื่นห้าพัน นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าตลาดกลุ่มนี้มีมากนะครับแถมจดทะเบียนขนส่งก็ทำได้ง่ายนะครับเพราะหลักๆที่จดไม่ผ่านก็คือเรื่องของแบตเตอรี่แพ็คนี่เองนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปลองดูสถานีสลับแบตเตอรี่ใกล้ๆนะจะลองสลับแล้วก็ลองขี่ดูว่าสมรรถนะจะเป็นยังไง นี่นะครับเจ้าตัวตู้สลับแบตเตอรี่นะครับจะหน้าตาคล้ายๆเหมือน gogoro ที่เราเคยเห็นนะฮะซึ่งตอนนี้สถานีสลับแบตเตอรี่ตอนนี้เขามีเริ่มต้นนะครับสามสถานีที่เป็นต้นแบบนะครับก็คืออยู่ที่สวทช สถานีที่สองเนี่ยคืออยู่ที่ปั๊มบางจากนะครับเลียบด่วนรามอินทราและที่สามนะครับก็คืออยู่ที่ศูนย์เรียนรู้นะของกฟผพระรามเจ็ดนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ box นะครับซึ่งเขาก็มองว่าเอ้ยควรทำขนาดเท่าไหร่ดีนะครับซึ่งอันนี้เขาก็มองว่าความต้องการพื้นฐานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเล็กนะก็คือจะเป็นขนาดนี้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือจะเป็น เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ สิบหก แอมป์อาวนะครับเป็นลิเธียมนะฮะเดี๋ยวเราจะลองสลับแบตแล้วก็ลองขี่ดูว่าจะเป็นยังไงสลับยากไหมนะครับซึ่งอันนี้ก็บอกว่าน้ำหนักกำลังดีประมาณไม่เกิน สิบโลนะครับ เดี๋ยวพี่สลับแบตเตอรี่ผมหน่อยนะฮะอ่านี่นะครับคือแบตเตอรี่นะฮะเราหยิบไม้ดูหน่อยครับอ่า โอ้นี่นะครับตัวแบตเตอรี่นะหากดูใกล้ๆนะครับมันจะมีตัวบอกสถานะว่าแบตเตอรี่เต็มหรือเปล่านะครับโดยใช้ Smart บี เอ็ม เอส นะฮะและส่วนด้านล่างนะครับก็คือจะเป็นแบบเสียบที่ก้นนะฮะอ่าอันนี้คือเขาบอกว่า connector ที่ดีก็คือวางลงไปนะครับและน้ำหนักแบตเตอรี่ก็กดลงไปเข้าล็อก connector นะครับอ่ะ อ่ะสลับเลยนะครับ โอเค โอ้โห นี่น้ำหนักนี่คือประมาณไม่เกินสิบโลนะครับเอาไฟลงนะครับเย่ใส่ไป อ่ะอ๋อนี่ฮะพอใส่กันไป มันก็เอาของใหม่ออกมาให้นี่ นี่ นี่นะฮะ แล้วเราก็ใส่ไปเลยใช่ไหมฮะ
ไฟด้านนี้ครับ
อ๋อเอาไฟมาอยู่ด้านนี้ นี่นะครับ คือสิ่งที่เห็นนะครับคือพอมันเป็นแพลตฟอร์มอะที่ต้องใช้ร่วมกันนะครับก็คือตัว U-Box เนี่ยสำคัญเราต้องมาดีไซน์ว่า U-Box ควรจะต้องมีขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่นะเพื่อให้เป็นมาตรฐานนะในฐานะผู้ผลิตรถนะโดยเฉพาะแบรนด์ของคนไทยนะผมคิดว่าการทำอย่างนี้นะจะทำให้ขายรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นเพราะว่าคุณจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ถูกลงจริงไหมซื้อแค่ตัวรถตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราแค่เช่าซื้อเอานะครับจ่ายเป็นแพ็กเกจรายเดือนไป แน่ดีจริงๆฮะ แหม iMotor นะฮะ ไปลองสักหน่อยนะครับ โอ้ขี่เพลินมากเลยอะ พระเจ้า นี่ ขี่โคตรเพลิน นะเดี๋ยวเรามาลองคันนี้ดีกว่านะครับเขาบอกว่ายังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนนะมันเป็นโปรเจกต์ลับนะฮะสำหรับเจ้าตัว จี พี เอ็กซ์ ที่ทำเป็นไฟฟ้านะฮะจากรุ่นโดรนนะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่ารอสร้างอยู่
ใช่ครับผมเป็นแค่รถ
โอ้โห
prototype ครับอันนี้
โอ้อันนี้เขาเขาทำให้เห็นว่า จี พี เอ็กซ์ ก็เอานะมอไซค์ไฟฟ้าเนี่ย นะครับอ่าแล้วยังไงต่อครับน้อง
อ่ากดสวิตช์ on ได้เลยครับ
อ่าก่อนจะไปกดสวิตช์ on เนี่ยตัวนี้สเปคเท่าไหร่อ่ะ
อ่าสเปคตอนนี้อยู่ที่ สี่ กิโลวัตต์ครับ
ก็คือเป็นมอเตอร์ mid drive สี่กิโลวัตต์
ใช่ครับผมเคลื่อนด้วยโซ่ครับ
และเป็นขับเคลื่อนด้วยโซ่นะฮะ
เพื่อที่ว่าตอบสนอง user ไทยก็คือว่าอยากแรงอยากเพิ่มเปลี่ยนสเตอร์ได้เลย
อ่า อ่าก็คือใช้อัตราทดด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหงี้เสียงโซ่ไม่ดังเหรอเนี่ยแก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 
อ่าเราใช้เป็นโซ่ X-Ring ครับ ก็จะมี O-ring ซับเสียงไว้อีกทีนึง
เอามันจะเงียบกว่า
ใช่ครับ จะเงียบกว่าโซ่ธรรมดา
โอ้ปกติเนี่ยพอเรามองว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและใช้ mid drive และใช้โซ่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเสียงจะดังจากโซ่
ใช่ครับ
เพราะว่าเสียงอย่างอื่นเงียบหมดแล้วไม่มีเสียงเครื่องกบเสียงที่ดังที่สุดคือเสียงจากล้อนะฮะอันนี้เสียงจากโซ่นะครับแล้วไงพี่กดอันนี้
อันนี้เราเปิด off run เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รถพร้อมใช้งานแล้วครับ
โอ้โหรถพร้อมใช้งานนะแหมหน้าจอทำ เอส โอ ซี พร้อมเลย
ใช่ครับ
นี่คือไหนๆจะทำขายอยู่แล้วก็คือเอาคันนี้เป็นต้นแบบสตาร์ทดี้เลย
อ่าอันนี้จริงๆ เป็นรถที่มี production อยู่แล้วครับ ก็คือ
อ่า
mass production ขายปกติทั่วไปเลยครับแต่เราเอามาดัดแปลงเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยอันนี้รถ
โอ้โห
prototype เรามีของนะ
อ่า ไอ้รอนะรอนะ
ใช่ครับรอได้เลยครับ
นะครับบอกว่าไม่เกินปีสองปีเนี่ยเห็นแน่นอนนะนี่นี่คือไซส์รุ่นยอดนิยมนะมอเตอร์ไซค์ big scooter ที่ผมบอกเลยว่าในตลาดยังไม่ค่อยมีนะครับแล้วคนรอเนี่ยโอ้ถ้าวิ่งได้สักความเร็วสักร้อยยี่สิบแล้ววิ่งได้สักร้อยโลขึ้นนะโอ้โห
ในอนาคตครับตอนนี้
ในอนาคตครับ
ขายถล่มแน่นอนบอกเลยนะครับไปไม่พูดลั่นทำเพลงเราไปลองกันดีกว่า
เพราะว่า
ขอเพิ่มเติมครับณตอนนี้เราเราที่เราวิจัยและพัฒนาของตัวรถนะครับเราเราพยายามจะทำให้ความรู้สึกเหมือนมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับผม น้ำมันอ่าเหมือนกับไม่ต้องไปเปลี่ยน
มากที่สุด ใช่ครับ
user experience มาก
ใช่ครับถ้าพี่จะลองสังเกตดูว่าเราจะใช้คันเร่งพร้อมกับเบรกได้
อ่า ได้อ่าก็เพื่ออยากให้อรรถรสในการขับ
ในการประคองรถครับ ใช่ครับ
ใกล้เคียงเดิม
ใช่ครับ
โอ้โห
ให้ความมันให้ความรู้สึกเหมือนรถน้ำมันมากที่สุดแต่เป็นไฟฟ้า
ครับ นี่รอติดตามนะฮะ
ครับผม
ถ้าเสร็จนี่ไม่เรียกนี่เคืองนะครับไปบุกถึงโรงงานนะฮะบอกเลย ไปงั้นเราพอยออกตัวกันนะครับขออนุญาตนะครับฟ้า ขี่ฟินมากเลยว่ะ ยอดขี่กลับบ้านเลยได้ไหม ขี่ฟินมากเลยอ่ะ เออ เร่งดีมากแล้วก็ นี่มันเหมือนมารีวิวรถเลยนะเนี่ยเออ โอ้แล้วเสียงโซ่เงียบมาก
รีวิวเลยครับ
เออ
ความรู้สึกพี่เป็นยังไงกับกับคันนี้บ้าง
โอ้ยชอบอ่ะคือหารถทรงนี้ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยตลาดรอเยอะมาก แล้วก็โซ่แม่งเงียบกว่าที่คิดนี่คือข้อดีของ mid drive นะฮะถ้าเป็นรถขนาดใหญ่นี่ผมมองเลยว่า mid drive โอเคมากๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าตัดปัญหาเรื่องการชาร์จแบตออกไปต้องใช้เวลานานเนี่ยโดยการสลับแบตนี่คือจบเลยนะ ตลาดมอเตอร์ไซค์ไทยนี่โตแน่นอนนะครับ หลังจากที่เรา test เรียบร้อยนะต้องบอกว่าโหน่าสนใจมากๆแล้วมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับโดยของ iMotor และ จี พี เอ็กซ์ นะแล้วผมมองว่าอยากให้ขยายผลไปในอนาคตข้างหน้ามีสถานีเพิ่มมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวต้องบอกว่าโครงการนี้จะไม่สำเร็จได้เลยถ้าไม่มีคนผู้นี้นะครับขอเชิญหัวหน้าโครงการนะครับนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่พิมพานะครับดรพิมพานะครับ
สวัสดีค่ะ
สมาคมแบตเตอรี่ใช่ไหมครับพี่
สมาคมเทคโนโลยีระบบกักเก็บพลังงานไทยก็คือแบตเตอรี่เอามาเก็บอะค่ะเอ่อกักเก็บพลังงานเนาะ
โอ้โหนี่ผมเรียกสัก อ่า เนี่ยครับจากโครงการและเบื้องหลังนี่เขาบอกว่ากว่าจะมีวันนี้เนี่ยสองสามปี
ค่ะ ประมาณปีครึ่งที่ทำแต่ไอเดีย concept อะมีประมาณ
สองสามปีแล้ว
สองสามปีแล้ว
โอ้โหนี่แล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วเหลือแค่เอาไปขยายผลนะครับบางคนอาจจะบอกว่าแบตเตอรี่แค่นี้วิ่งได้แค่ห้าหกสิบโลและในอนาคตจะใหญ่ขึ้นไหมบอกแน่นอนพี่จะต่อยอดและขยายผลนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้านะครับวันนี้เรามาทำสกู๊ปข่าวนะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะขออนุญาตขอพี่ดรพิมพานะครับมาดูหลังบ้านว่าทำอะไรมาบ้างจนที่มันมีโครงการเป็นรูปเป็นเป็นรูปเป็นร่างนะเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยคนไทยถ้าจะทำก็ทำได้คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกใช่ไหมครับพี่
ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ แน่นอนค่ะค่ะ
นะครับนี่ขนาดอินโดนีเซียยังอิจฉาเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่านะ
เราไปมาแล้วค่ะเราก็อยากได้เหมือนกันค่ะ
อ่าเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราจะผลักดันให้ไทยเป็นฮับ อี วี ร่วมกันนะครับเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาดูนะสถานีสลับแบตเตอรี่แถมทดสอบรถต้นแบบนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ริเริ่มโครงการอย่างดรพิมพาด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะเรายังติดกันไว้อยู่นะครับเดี๋ยวตอนหน้าเราจะพามาเจาะลึกเบื้องหลังว่ากว่าจะทำเป็นโครงการนี้ผ่านอะไรไปบ้างบอกเลยว่าไม่ง่ายฝากไงฝากติดตามในคลิปหน้านะครับ